สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคน หอบยาออกมาทุกคน กินข้าวแล้ว ข้าวแล้วก็เลยสิกินยามาเนี่ยโอ้ยจำนั้นมาเบิ้ลนี่หยังใส่คนเนาะ แทนที่สิค่อยๆขับไปผัดมาเบิ้ลผัดมาเบิ้ลหยุดบนคนนั่งมานี่รถหามานี่ก็ได้ ไปจะสร้างเถอะ โอ้ยมีแต่เม็ดใหญ่ๆ แคปซูล แก้อักเสบ แคปซูลใบบัวบก แล้วก็แก้ปวดแล้วก็แก้แพ้5-6 เม็ด โอ้เลยติดคอพี่น้อง หัวก็กินข้าว หัวกินข้าวก็เลยหัวก็ได้กินยา10 โมงละ จังน้อยพ่อใหญ่นั่นก็สิปิงปองมาเด้ตื่นขึ้น ดีนะยายบนกินข้าวมื้อนี้ยายบนกิน เรายังบ่ตื่นแต่ว่าพอดี กำลังว่าสิเฮ็ดคลิปนั่นล่ะกำลังว่าสิคุยโน่นนี่นั่นให้ฟังพอดีน้องพิมพ์ อยู่ ทางไอ้ศรีสะเกษ โทรมาหา ก็คือก่อนหน้านั้นก็คุยกันนี่แหละเดี๋ยวผมจะบอกสู่ฟังเรื่องราวยังไงได้คุยกันแบบไหนคุยกันอีหยัง เดี๋ยวยายบลบอกสู่ฟัง คนเฮานี่มันก็มีแบบ เนาะ แปลกๆคือแบบ คือไม่รู้อ่ะเขาคิดยังไง นู่นนี่นั่นทำไมถึงตัดสิน เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานหรือว่าเอาความคิดของตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานตัดสินใจตัดสินแทนคนอื่นอีหยังประมาณนี้นะ เดี๋ยวบอกสู่ฟัง นี่เรื่องของยายบุญเด้อกับเพื่อน เพื่อน FC เพื่อนรุ่นน้องแล้วก็เป็นหยังเรื่องเล่า อย่าเผาอย่าเผาอย่าเผาใจฮ้อน คือเรื่องราวมันมีอยู่ว่า น้องเขาเนี่ย เขาเป็น FC นะเขาเป็น FC ยายบน บัดนี้เขาก็ติดตามมาเรื่อยๆนะคะติดตามมาเรื่อยๆ จนมาถึงตอนที่ว่า ยายบนกับพ่อใหญ่รู้นี่เลิกกันแม่นบ่ บัดนี้น้องเขาเลยว่าเขาได้ตูน เขาเบิ่งแล้วเขาก็เลยโตนบัดนี้เขาก็เลยว่า พอดีว่าเพื่อนของเขาอ่ะ เพื่อนแฟนเขาแล้วก็เพื่อนเขาแล้วก็เป็นเพื่อนกันมา16 ปี อยู่ประเทศ ออสเตรเลียนะคะอยู่ประเทศออสเตรเลียคือเขาก็เลยมีความตั้งใจว่ามีความปรารถนาดีมีความตั้งใจว่าจะติดต่อเพื่อนคนเนี่ยให้ยายบล เพราะว่าเพื่อนคนนี้ เขาก็ เคยอกหักแล้วก็พลาดในการ ใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงไทยเหมือนกันนะคะ เมียเพิ่นคนก่อน เฒ่าพ่อใหญ่นี่นะ ก็จบสูงอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่อยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะจบป.ตรีอยู่แล้วก็เขายังอายุยังน้อยนะคะก็คบกันได้อยู่ 2-3 ปีประมาณนั้นบ่ นั่นแหละที่น้องเขาบอกสู่ฟังนะแล้วสุดท้ายก็คือน้องเขาไม่หยุดอยู่กับพ่อใหญ่คนนี้นะคะไม่หยุดอยู่กับพ่อใหญ่คนนี้ก็เลยแอบคบซ้อน แล้วเราเลยจับได้พ่อใหญ่เนี่ยพ่อใหญ่ที่ น้องเขาจะติดต่อให้ยายบลเนี่ย เราก็เลยจับได้แล้วก็เลยเลิกลาไป หลังจากเลิกลาไปแล้ว น้องคนที่ แอบคบซ้อนไปมีใหม่เนี่ยก็เลยแบบว่าอยากกลับขึ้นมาหาเราอยากกลับขึ้นมาหาเราแบบว่า ไปได้ไผก็บ่คือเราจังซี่นะบ่คือพ่อใหญ่นี่ ก็เลยให้ น้องคนเนี่ย ไปจูนนะคะจูนให้กลับมา คบกันเหมือนเดิมได้ไหมนู่นนี่นั่นน้องคนนี้ก็ไป ก็พยายาม ไปจูนให้แต่ ผู้ชายไม่เอานะคะผู้ชายบอกว่าบ่เอาก็คือ เลิกแล้วก็คือเลิกเขารับบ่ได้เขาก็เลยแบบเลิกไปแล้วเขาก็อยู่เป็นโสดมาจนแบบเป็น10 ปีละนะคะหลังจากที่ว่าผู้หญิงคนนั้นเลิกไปแล้วเนาะหลังจากเลิกกับผู้ชาย เลิกจากกับผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว นี่แล้วก็อยู่เป็นโสดมา เราบ่มีลูกนะคะบ่มีลูก พ่อแม่ตายเบิดอหย่างประมาณนี้ล่ะ คือน้องเขาบอกให้ฟังนะคะนี่วันนี้เราก็เลยว่า เราเป็นเพื่อนกันกับแฟนน้องเขานี่แหละเป็นเพื่อนที่รักกันสนิทกันมาก เราก็เลยอยากให้ เราว่าอยากให้ยายบลน่ะ สมหวังถ้าใดกับพ่อใหญ่เนี่ยเหมือนหนูตกถังข้าวสาร เพราะว่าทรัพย์สินอีหยังบ้านซองหยังเรามีเบิดทุกอย่าง เรามีเบิดทุกอย่าง บัดนี้ เราก็เลยบอกว่า ฉันอยากได้เมีย เธอหาให้ฉันแน่เอาแบบที่เขาซื่อสัตย์เอาแบบที่เอาคือเธอเด้อจังสันจังสี่ประมาณนี้ล่ะบัดนี้น้องเขาก็เลยเล็ง มาใส่ยายบลว่าเรากำลังหาแฟนเราก็เป็นคนดีเป็นคนจริงใจเป็นคนซื่อสัตย์อยากให้ได้อยากให้หยังเสียน้องเขาก็เลยพยายาม จะ หาทางช่องทางที่เขามาคุยกับยายบลนะคะสุดท้ายก็เลยได้คุยกัน add ไลน์ add หยังกันก็เลยได้คุยกันก็คุยกันไป ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูติดต่อ ผู้บ่าวเพื่อนของหนูได้ก่อนเด้อเดี๋ยวหนูสิ มีอหย่างสิมาเว้าสู่ฟังโน่นนี่นั่นจังค่อยบอกกันอหย่างเสียบัดนี้พอดีก็คุยกันหลังจากนั้นก็คือเราเว้าเรื่องประวัติของ พ่อใหญ่อันเนี้ยให้ยายบลฟังคร่าวๆแล้วนะแล้วก็บัดนี้ก็เมื่อมามื้อนี้เราก็ว่าเราสามารถติดต่อกับผู้ชายคนนั้นได้แล้วเพื่อนเราน่ะเราก็เลยโทรมาคุยยายบลก็เลยกินข้าวก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะก็เลยมาคุยกับน้องเขาก็ทั้งกินข้าวทั้งคุยกันไป บัดนี้ เราก็เลยคุยกับเพื่อน หมู่บ้านนี่เป็นวันเสาร์มันบ่เพื่อนเราน่ะมาหาแฟนเราอยู่บ้านก็เลยได้คุยกัน บัดนี้ก็ เราก็เลยบอกเรื่องว่าฉันสามารถติดต่อกับผู้หญิงคนที่ว่าฉันจะติดต่อให้อยู่ได้ละเด้อฉันได้บอกเขาแล้วบัดนี้เราเลยว่าจริงจริงเหรอนู่นนี่นั่น เธอได้บอกว่าเขาอีหลีตี้อหย่างสินะน้องเขาแล้วฉันได้เว้าแล้วฉันติดต่อกับเขาได้แล้ว บัดนี้พ่อใหญ่อันนี้ก็เลยว่า คนที่อยู่โรงงานฉันน่ะ ที่ว่าเขาได้ผัวอยู่พุ่นแล้วบัดนี้ เขาได้ไปเฮ็ดงานอยู่หัน โรงงานเดียวกันกับพ่อใหญ่เนี่ย โรงงานเดียวกันกับพ่อใหญ่เนี่ย ก็เลยว่าเขาบ่สนใจเธอดอก ประมาณว่าเนาะเขาบ่สนใจเธอดอก ไปบอกพ่อใหญ่อันนี้ว่า เขาเป็นถึงยูทูบเบอร์ เขาอยู่ในโซเชียล เขาบ่อึดคนคุย ซ้ำเธอน่ะเขาบ่มองดอกนู่นนี่นั่นก็คือไปเว้าให้เราฟังไปเว้าให้พ่อใหญ่นั่นน่ะ ว่าเขาอั่นบ่อึดคนคุยเขาบ่อึดคนที่เลือก เขาเป็นถึงยูทูบเบอร์เขาบ่มองดอกซ้ำยูน่ะ เขามีแล้วล่ะเขามีผู้บ่าวแล้วล่ะนู่นนี่นั่น บัดนี้เราก็เลยมาเว้าให้น้องคนเนี้ยฟังว่า เขามี เพื่อนที่เป็นผู้หญิงไทยอยู่โรงงานฉันน่ะ ที่เฮ็ดงานอยู่กับฉันน่ะเขาบอกว่า คนที่เธอติดต่อให้ฉันเนี่ย เขาเป็นยูทูบเบอร์เขาอยู่ในโซเชียลเขาบ่อึดคนคุยเขาสิเอาฉัน เหรออหยังสินะเธอได้คุยกับเขาจริงตี้อหยังสิเขาเลยสอกัน บัดนี้น้องเขาก็เลยว่า มีคนไปเว้าให้เรา มีคนไปบอกเราว่ายายเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ มีคนคุยหลายบ่อึดคนเลือกนี่หยังประมาณเนี่ยแต่น้องคนนี้ก็บอกอยู่ว่า เราเป็นยูทูบเบอร์เราก็เอาคลิปเอายายบลน่ะให้พ่อใหญ่เนี่ยเบิ่ง เนี่ยได้เห็นบ่คือเขาอ่ะ โดนแฟนทิ้งตอนนี้เขาเป็นโสด แล้วเขากำลังมองหาผู้ชายคนใหม่อยู่เขากำลังคุยหาอยู่ คุณอยากได้เธออยากได้บ่ ถามกันน่ะนะแบบว่าน้องเนี่ยถามเพื่อนว่าเถอะ ก็เลยว่าฉันอยากได้อยู่ นั่นอยู่อิหยังสินะก็คือแบบ ก็เลยว่าเดี๋ยวฉันกลับไปบ้านฉันกลับไปไทยเดี๋ยวฉันจะพยายาม หาช่องทางติดต่อเขาแล้วฉันก็สิให้ติดต่อให้อยู่อิหยังจั่งซี้ติดต่อให้เธอจั่งซี้คือเพื่อนต่อเพื่อนคุยกันแม่นบ่ บัดนี้เราก็เลยไปเว้าให้ เพื่อนผู้หญิงอีกผู้หนึ่งอยู่โรงงานเดียวกันน่ะผู้หญิงไทยอ่ะฟังว่าเพื่อนฉันอยู่ไทยอ่ะเขาจะติดต่อ ผู้หญิงให้ เขาเป็นยูทูบเบอร์นู่นนี่นั่นเขาก็เลยให้กันเบิ่งบัดนี้ ผู้หญิงผู้นั้นก็เลยว่า อุ้ยเขาเป็นระดับยูทูบเบอร์เขาบ่มามองอยู่ดอกเขาบ่อึดคนคุยจั่งซั้นจั่งซี้ บัดนี้เราก็เลยจำคำนั้นแล้วเราก็เลยมาบอกกับน้องคนนี้ว่า เขาบ่เขาเป็นยูทูบเบอร์ เพื่อนที่อยู่โรงงานบอกให้ฟังแล้วว่า เขาบ่สนใจเธอดอกนู่นนี่นั่นเอาหยังประมาณเนี่ยก็เลยว่าเอาเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นก็เลยว่า ปากอื่นหรืออิหยังก็แล้วแต่ ก็คือ เฮาบ่ได้คุยกันน่ะก็อย่าฟ้าวไปเชื่อ ใช่ไหมก็อย่าฟ้าวไปเชื่อ คนเฮาอ่ะหวังดีมี บ่หวังดีมีแม่นบ่ล่ะเดี๋ยวผมก็เลยบอกกับน้องเขาว่าก็บอกแล้วก็เลยถามว่าเรามีช่องทาง ใดที่ติดต่อแบบวิดีโอคอลกันได้อิหยังได้บ่น้องเขาก็เลยว่าเรามีแต่ใช้เบอร์โทรนะโอ้คันแบบนั้นก็คือมันสื่อสารกันยากมันสื่อสารกันยากมันต้องมี WhatsApp หรือมี Skype หรือมีอิหยังจั่งซี้นะบัดนี้ น้องเขาเลยเดี๋ยวจะคุยกับเลาอยู่เดี๋ยวจะคุยกับเลาใหม่แต่ว่าบอกเลาแล้วล่ะว่าติดต่อยายได้นู่นนี่นั่น บัดนี้เลาก็ว่า อีหลีติเลาถามว่าอยู่ติดต่อกับเขาได้อีหลีติจั่งซี้นะบัดนี้น้องเขาเลยว่าติดต่อได้แล้วติดต่อคุยกันได้แล้วได้คุยได้โทรคุยโทรหยังแล้วอิหยังซี้นะ นี่ก็เลยว่าเลาก็เลยเว้าให้ฟังว่า เขาอ่ะ ผู้หญิงคนเนี้ย เขาดีทุกอย่างแหละแต่ว่าเขาก็เสียอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นภูมิแพ้เขาบ่ชอบคนดูดบุหรี่เพราะว่าเขาจะแพ้กลิ่นแพ้หยังแล้ว มันเฮ็ดให้เขาบ่สำบายแล้วก็อากาศหนาวจัดเขาก็บ่ค่อยสบายอิหยังซี้เขาจะมีปัญหาตรงนี้ว่าซั้น แล้วน้องเขาก็เว้าความเป็นจริงล่ะให้ฟังน้องเขาก็เว้าความเป็นจริงให้ฟัง นั่นล่ะก็เลยว่าเดี๋ยวจั่งค่อยคุยกันอีกเทื่อนึงให้เขาแบบ เขาติดต่อให้เขาอิหยังกัน ก็แล้วล่ะเนาะก็แล้วแต่บุญวะบุญญาวาสนาแหละแล้วแต่แหละทุกคน มันบ่แม่นว่า เขาติดต่อมาก็จะเป๊ะเลยจะได้เลยจะนู่นนี่นั่น มันบ่ใช่นะก็จังอัน น้องอ่อนอยู่ลาไว้เห็นบ่เพื่อนพ่อใหญ่เล่า เพื่อนแฟนเราอยากได้เมีย ก็ติดต่อมาหายายบุญก็มองเล่งเห็นแต่อยู่บัดพ่อไปแล้วบัดพ่อเฮาไปคบกันเบิ่งแล้วถามนู่นนี่นั่น เขาก็อยากมีความสัมพันธ์แค่ระยะแบบซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่เป็นเพื่อนเป็นหยังยายบุญก็เลยโอ้ มันก็บ่ใช่นู่นนี่นั่น ก็เลยห่างหายกันไปก็ ทักแน่บ่ทักแน่ก็แค่นั้นก็คือจบ นั่นแหละ คนเฮาร้อยร้อยคนพันคน ถ้ามันบ่ใช่ มันก็บ่ใช่นะคะ แต่ถ้ามันสิใช่ ถ้ามันคนจะใช่ขาดสิเป็นคู่กันน่ะ จังไหนก็แม่นขาดสิได้บินมาคือนกเจ้าคือเพิ่นว่าแหล้วทุกคนขาดบ่ได้ก็บินเจยเจิดหนีคือเพิ่นว่านั่นล่ะ สัมผัสโตเป็นๆแล้วก็ยังแบบยังบ่ใช่อยู่จั่งซี้นะ หั่นล่ะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยัง แล้วแต่มันสิเป็นไป จังพ่อใหญ่ยูเคนี่ก็คุยแบบเป็นมั่นเป็นเหมาะ แต่ถึงที่สุดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงเนาะก็ต้องให้กาลเวลาให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า มันจะเป็นยังไงนั่นแหละทุกคนเพราะว่า เฮาบ่สามารถจะล่วงรู้อนาคตได้ไงเฮาบ่สามารถจะล่วงรู้อนาคตว่ามันจะเป็นไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้นะเนาะเอาส่ำนี้ล่ะนั่นโทรมาอีกแล้วน้องเขาโทรมาหลายรอบแล้วโอเคนะคะก็เดี๋ยวจะคุยกันอีกเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่ก็บ่ทันได้ทักมาดอกมื้อนี้มันเป็นวันหยุดแล้วเป็นวันหยุดเมื่อคืนนี่ เพิ่นก็ เว้าเรื่องโน่นนี่นั่นว่าเพิ่นไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้ออันนั้นอันนี้เขาเพิ่นเว้าให้ฟังเบิดส่งข้อความโน่นนี่นั่นให้ฟังเบิดแล้วพ่อใหญ่ก็ได้อยากให้เฮารู้อยากให้เฮาเห็นนำอยากให้เฮามีส่วนร่วมในสิ่งที่เขาทำ <laughs> นั่นล่ะทุกคนเนาะเอาบ๊ายบายส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวคุยกันใหม่